สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคน ผมมรุตพงศ์
ดิฉันอุมาพร
ตอนที่แล้วนะครับ เราสองคนนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานที่อับอากาศนะครับ เป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของนิยามที่อับอากาศนะครับ เชื่อว่าแฟนรายการหลาย ๆ ท่านนะครับ คงอยากรู้เพิ่มเติม วันนี้ครับเราสองคนนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการ และการเตรียมความพร้อม ก่อนที่จะเข้าไปทำงานในที่อับอากาศครับ มีอย่างไรบ้างครับคุณหนิง
ได้เลยค่ะคุณรุตสำหรับมาตรการและการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าไปทำงานในที่อับอากาศนะคะ
ครับ
วันนี้เรามีคาถานะคะมาฝากแฟนรายการที่เรียกกันว่าคาถาสี่ตอค่ะ
โอ้สี่ตอเลยนะครับสี่ตอนี่ใช่น้ำลดตอผุดหรือเปล่าครับคุณหนิง
ไม่ใช่ค่ะคุณรุตไม่ใช่น้ำรดตอผุดนะคะค่ะสำหรับคาถาตอที่หนึ่งนะคะตรวจสอบว่าผ่านการฝึกอบรมตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่นะคะและคาถาตอที่สองนะคะตรวจสอบว่ามีสภาพความพร้อมของร่างกายค่ะคาถาตอที่สามนะคะจะต้องมีการตรวจวัดแล้วก็ประเมินสภาพอากาศก่อนและระหว่างเข้าไปทำงานในที่อับอากาศนะคะและคาถาตอที่สี่ค่ะตรวจสอบการขออนุญาตและการตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ก่อนนำไปใช้งานค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีคาถาสี่ตอนเลยนะครับตอนที่หนึ่งครับผมสำหรับคาถาตอนที่หนึ่งเกี่ยวกับหลักสูตรการอบรมนี่หมายถึงยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับคาถาตอที่หนึ่งนะคะหลักสูตรการอบรมตามกฎหมายณปัจจุบันนะคะเราให้ใช้ตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ครับ
เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและหลักสูตรการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อนนะคะก่อนที่ประกาศกรมตามข้อ ยี่สิบ ของกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับที่อับอากาศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะออกมาบังคับใช้นะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมีหลักสูตรอยู่ทั้งหมด ห้า หลักสูตรด้วยกันนะคะหลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรผู้อนุญาตนะคะหลักสูตรที่สองก็คือหลักสูตรผู้ควบคุมนะคะหลักสูตรที่สามก็คือหลักสูตรผู้ช่วยเหลือนะคะหลักสูตรที่สี่ก็คือหลักสูตรผู้ปฏิบัติงานค่ะและหลักสูตรสุดท้ายค่ะหลักสูตรที่ห้านะคะก็คือรวมสี่หลักสูตรเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ
ครับผมแสดงว่าคาถาตอนที่หนึ่งนี้เกี่ยวกับหลักสูตรนะครับแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับในส่วนของคาถาตอนที่สองครับว่าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับคาถาตอนที่สองนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบสภาพความพร้อมของร่างกายนะคะหรือพูดกันง่ายๆนะคะร่างกายจะต้องมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะคะและพร้อมที่จะเข้าไปทำงานในที่อับอากาศรวมทั้งจะต้องไม่มีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือโรคหัวใจ หรือโรคอื่นซึ่งแพทย์เห็นว่าจะเป็นอันตรายต่อการเข้าไปทำงานในที่อับอากาศได้นะคะ
ครับ ครับ
รวมทั้งจะต้องมีสติแล้วก็สมาธิในการเข้าไปทำงานในที่อับอากาศด้วยนะคะ
ครับผมแสดงว่าคาถาตอนที่สองนะครับสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือร่างกายต้องสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็สติต้องพร้อมสมาธิต้องพร้อมนะครับแฟนๆครับส่วนคาถาตอนที่สามครับหมายถึงอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับคาถาตอนที่สามนะคะก็ต้องจะต้องมีการตรวจวัดแล้วก็ประเมินสภาพอากาศ
ครับ
ก่อนแล้วก็ระหว่างที่ลูกจ้างเข้าไปทำงานในที่อับอากาศนะคะซึ่งหากตรวจพบว่ามีสภาพอากาศที่เป็นบรรยากาศอันตรายก็จะต้องห้ามบุคคลใดเข้าไปในที่อับอากาศนั้นและหากอยู่ระหว่างการทำงาน
ครับ
ก็จะต้องรีบนำพาลูกจ้างออกจากบริเวณที่อับอากาศทันทีนะคะ
ครับ
และจะต้องมีการประเมินและค้นหาสาเหตุของการเกิดบรรยากาศอันตรายรวมทั้งจะต้องรีบทำให้บรรยากาศอันตรายนั้นลดลงโดยเร็วค่ะ
อ๋อครับผมสุดท้ายครับอยากรู้คาถาตอนที่สี่แล้วครับหมายถึงอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับคาถาตอนที่สี่นะคะซึ่งเป็นคาถาตอนสุดท้ายนะคะคาถาตอนที่สี่นี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบนะคะในเรื่องของการขออนุญาตนะคะซึ่งเป็นไปตามข้อสิบแปดของกฎกระทรวงในเรื่องของที่อับอากาศนะคะ และจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ช่วยเหลือและช่วยชีวิตให้มีความพร้อมในการใช้งานค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับแสดงว่าคาถาสี่ตอนนั้นเข้าใจไม่ยากเลยครับคุณหญิงครับแสดงว่าถ้าผมและแฟนรายการทุกท่านเนี่ยมีคาถาสี่ตอติดตัวไว้เนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานที่อวกาศอย่างปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะคุณรุตก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานเลยค่ะ
ครับผมนะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับคาถาสี่ตอจำเป็นมากๆเลยในการเข้าไปทำงานในที่อวกาศนะครับสุดท้ายนี้พวกเราสองคนขอฝากไว้ว่า Safety Start with me
ความปลอดภัยเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากกองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ